เคยเป็นกันไหมครับที่แบบเราก็หวังดีนะ แต่พอพูดออกไปทีไรกลายเป็นว่าไปทำร้ายความรู้สึกคนอื่นซะงั้น วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน ผ่านเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ความหวังดีของเขาเนี่ยมันคมซะจนทำให้ตัวเองต้องเหงาเลยครับ เอาละครับ เรื่องของเราในวันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นที่เด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าคม เขาเป็นเด็กที่ฉลาดมากนะ ช่างสังเกตสุดๆ แต่เขามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับ คือเชื่อว่าการชี้ข้อเสียของคนอื่นเนี่ยคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้คนคนนั้นพัฒนาตัวเองได้ ลองนึกภาพตามนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอย่างมีความสุขเลย แล้วคมก็เดินดุ่มๆเข้าไปทักด้วยคำแนะนำที่เขาคิดว่าหวังดีสุดๆ แน่นอนครับว่ารอยยิ้มบนหน้าของชายคนนั้นหายวับไปกับตาเลย ความหวังดีของคมยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ เขายังเดินไปแนะนำผู้ชายอีกคนเรื่องหนวดเครา โดยที่ลืมคิดไปเลยว่านั่นอาจจะเป็นสไตล์ส่วนตัวที่เขาภูมิใจมากๆก็ได้ แม้กระทั่งกับเพื่อนของตัวเองเนี่ยคำว่าช่วยเหลือของคมมันก็มาในรูปแบบที่เหมือนกับการเทศนาสั่งสอนซะมากกว่า ก็ยิ่งทำให้เพื่อนที่กังวลอยู่แล้ว รู้สึกแย่ลงไปอีกนะสิครับ และผลลัพธ์ที่ตามมาเป็นยังไงน่ะล่ะครับ ก็อย่างที่เราน่าจะพอเดากันได้เลย วิธีการแบบนี้ของคมไม่ได้ทำให้เขามีเพื่อนเพิ่มขึ้นเลยแม้แต่คนเดียว ตรงกันข้ามเลยครับ มันนำไปสู่การถูกปฏิเสธ แล้วก็ความสับสนในใจของเขาเอง สุดท้าย คมก็ต้องเจอกับความจริงที่มันเจ็บปวดครับ เขายืนอยู่คนเดียวแบบโดดเดี่ยวเลย ไม่เข้าใจเลยว่า เฮ้ยทำไมความตั้งใจดีของเรามันถึงได้กลายมาเป็นกำแพงที่ขวางเราออกจากคนอื่นไปได้ แต่ในจุดที่รู้สึกว่าตัวเองตกต่ำที่สุดนี่แหละครับ โชคดีที่คมได้ไปสังเกตเห็น ท่านนักพรตเต่าผู้มีปัญญาคนหนึ่ง ที่ไม่ว่าท่านจะให้คำแนะนำใคร ทุกคนกลับยินดีรับฟัง เขาเลยตัดสินใจว่าเอาละต้องเข้าไปขอคำชี้แนะซะแล้ว คมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เดินเข้าไปหาท่านนักพรตพร้อมกับคำถามที่มันอัดอั้นอยู่ในใจมานานแสนนาน เขาอยากจะเข้าใจจริง ๆ ครับว่าทำไมคำแนะนำของเขากับของท่านนักพรตมันถึงได้ผลต่างกันราวฟ้ากับเหว และคำตอบแรกที่ได้ยินจากท่านนักพรตเนี่ยแหละครับ โอ้โห มันคือแก่นของเรื่องเลย ท่านบอกว่าผลกระทบของคำวิจารณ์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เหตุผลนะ แต่มันไปกระทบที่อารมณ์ของคนฟังเต็มๆเลยต่างหาก สไลด์นี้คือสรุปได้ดีมากๆเลยครับ ท่านนักพรตชี้ให้เห็นว่าภายใต้สิ่งที่เรามองเป็นข้อบกพร่องแล้วเราอยากจะวิจารณ์เนี่ย จริง ๆ แล้วลึกลงไปสิ่งที่คนคนนั้นต้องการอาจจะเป็นแค่กำลังใจ หรือความมั่นใจที่มันหายไป ไม่ใช่การมาตอกย้ำซ้ำเติม ท่านนักพรตก็เลยสรุปเป็นคำแนะนำที่ชัดเจนมากๆครับว่า เฮ้ย มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเราจะพูดอะไรนะ แต่มันคือเรื่องของพูดอย่างไร พูดเมื่อไหร่ และทำไมเราถึงต้องพูดคำคำนั้นออกไป พอได้วิชามาแล้ว แน่นอนครับ ไม่นานเลย บททดสอบแรกของคมก็มาถึง เป็นสถานการณ์ที่เขาต้องเลือกระหว่างคมคนเดิม กับความเข้าใจใหม่ที่เพิ่งได้เรียนรู้มา และโอกาสก็มาถึงจริง ๆ ครับ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาผมด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวล เธอถามคำถามที่เรียกได้ว่า วัดใจคมสุดๆ เกี่ยวกับการแสดงของเธอในวันพรุ่งนี้ โอ้โห ในหัวของคมคนเดิมนี่คือมาเต็มเลยครับ รายการข้อบกพร่องทางเทคนิคที่ต้องแก้ไขเนี่ยผุดขึ้นมาเป็นข้อๆเลย แต่วินาทีนั้นเองครับ เขาก็นึกถึงคำสอนของท่านนักพรตขึ้นมาได้ แทนที่จะวิจารณ์ คมกลับเลือกที่จะให้กำลังใจครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนโฟกัสที่ฉลาดมากๆนะ คือเปลี่ยนจากผลลัพธ์ที่เธอควบคุมไม่ได้ ให้กลับมาสนใจความพยายามที่เธอทำได้เต็มที่แทน และผลลัพธ์มันสุดยอดมากครับ เด็กผู้หญิงคนนั้นคือแบบมีพลังใจสู้ขึ้นมาทันทีเลย และในวินาทีนี้เองที่คมเก็ตเลยครับ ว่าสิ่งที่เด็กคนนั้นต้องการจริง ๆ ไม่ใช่นักวิจารณ์ แต่คือผู้สนับสนุนที่เชื่อมั่นในตัวเธอต่างหาก การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ นะครับ จากตรงนี้เองคมได้เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนความปากคมของตัวเองให้กลายเป็นศิลปะในการใช้คำพูดที่มันทั้งคมคายแล้วก็อ่อนโยน เขากลับไปเจอคนเดิมๆ ที่เคยโดนเขาพูดจาไม่ดีใส่ครับ แต่คราวนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เขาเลือกใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ให้พลังบวก ซึ่งมันทำให้ทุกคนรู้สึกดีขึ้นมาได้จริง ๆ ทักษะนี้กลายเป็น skill ใหม่ติดตัวของคมไปเลยครับ คือการมองเห็นความจริงแบบเดิมเป๊ะๆเลยนะ แต่เลือกใช้คำพูดที่มันช่วยส่งเสริม ช่วยสร้างคุณค่าให้คนฟัง แทนที่จะไปบั่นทอนพวกเขา และนี่คือบทสรุปจากการเดินทางของคมครับ เป็นศิลปะการพูด 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย 1. รักษาน้ำใจสำคัญที่สุด 2. ต้องอ่านสถานการณ์ให้ออกด้วย และ 3. ต้องเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยการให้กำลังใจมันมีค่ามากกว่าคำวิจารณ์เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยครับ เรื่องราวของคมก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันนะครับว่าคำพูดครั้งต่อไปของเราเนี่ย เราจะใช้มันเพื่อสร้างสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ หรือว่าจะใช้มันสร้างกำแพงขึ้นมากันแน่ ทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นที่คำพูดของเราเองจริง ๆ ครับ